เอาละครับเราผูกสองขออย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่ขอหนึ่งนี่ขอสองนะครับ นี่ตะกัวนะครับ นู่นเลยทุ่นเรางานไม้ตายนะครับ ความลึกน้ำก็ ไม่ถึงเมตรนะครับประมาณสักแปดสิบเซนนะครับ แปดสิบเซนเก้าสิบเซนก็ถือว่าโอเค อ่าบรรยากาศนะครับ ตรง ลูกหมุนจีบเหยื่อไปเลยนะครับ เหยื่ออ่อยไปเลยนะ ต้องรีบนะครับเวลาก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับไป ปึ๊บ นายเอกอาการดีนะครับมีเสียงร้องตลอดเลย เรานี่เงียบเลยนะครับเงียบเลยยังศูนย์แต้มอยู่นะครับต้องรีบแล้วนะครับ สองขอเดี๋ยวลองดูว่ามีโอกาสไหมนะครับ ได้บางครั้งนะครับเอ่อ ปลาเนี่ยเขาต้องมีเหยื่ออ่อยล่อนะครับแล้วเขาจะมาเก็บ ชิ่งสองนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนไม่ว่าจะเป็น กุ้งฝอยหรือแม้แต่จะเป็น ปั้นเม็ดปั้นเม็ดนะครับขออภัยนะครับหรือเป็นปั้นเม็ดนะครับต้องมีเหยื่ออ่อย เขาจะกินไวขึ้นนะครับ แล้วแต่ลักษณะการกินของปลานะครับบางครั้งนี่ต้องมีเหยื่ออ่อยเพราะว่าเขาระแวงนะครับ เขาจะระแวงชิ้นเหยื่อเรานะครับที่กองเหยื่อแต่เขาจะมาเก็บเศษที่อยู่ห่างๆนะครับ มีอาการนะพี่น้องโอ้ลืมซูม มีอาการนะครับพี่น้องมีอาการนิดนึงนะกดกดนะกดกด ฝั่งนี้นะครับมุมนี้ที่หมอนหมิ่นนั่งเนี่ย ปลาค่อนข้างจะน้อยนะครับโดยพื้นฐานที่หมอนหมิ่นมาตกนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาตกเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นอาการนะครับได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับชัดๆนะครับก็เราก็เลือกมาฝั่งนี้นะครับ อาจจะ โอกาสที่จะได้ตัวน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดินขวานะครับเดินขวาแล้วพี่น้องโดนขวาแล้วพี่น้องโดนแล้วนะโดนนะครับเอาละมาแล้วพี่น้องเออโห กินกันแบบนี้เหรอครับ เอาละ ใช้ไม่ขี้เลนะครับพี่น้องนี่เลย ถือว่าถือว่านางฟ้านะครับนางฟ้าของ ของบ่อแล้วนะโอ้โหถอนสวยๆเลยครับ ปลาค้างบ่อนะครับ ก็จะไซส์ประมาณนี้นะ ที่หมอนหมิ่นบอกสามนิ้วสี่นิ้วนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก สามขีดครึ่งโอ้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มามาหมันหมานก่อนนะครับ หมันหมานก่อนนะตัวแรกนะครับ
เพราะชิงหลิวมันไม่ใช่แค่เรื่องตกปลา แต่มันคือเรื่องของ จังหวะชีวิต ที่เราแบ่งกันฟังได้เสมอ